รู้สู้ภัยพิบัติคิด รู้สู้ภัยพิบัติคิสมาแล้วล่ะค่ะ คราวนี้นะคะ เราก็จะมาดูเรื่องของหมวกกัน โอ้โห ตุ่นคะทำไมมีหมวกมาเยอะแยะเลยล่ะคะวันนี้
ใช่แล้วครับ วันนี้ตุ่นน้อยดำหมวกกันน็อกมาหลายแบบหลายใบเลยนะครับ เพื่อที่จะมาสาธิตการใส่หมวกอย่างถูกวิธีในรายการกันเลยนะครับ
โอ้โห น่าสนใจมากๆเลย อยากจะเห็นวิธีการสวมหมวกที่ถูกต้องแล้วสิคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ตุ่นน้อยตื่นตัว ตอนใส่หมวกกันน็อกให้ถูกต้อง ทำอะไรกันอยู่คะเด็กๆ พวกเรากำลังดูข่าวอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนกันครับ คนซ้อนท้ายที่หัวมีเลือดออกด้วยครับ แต่เขาใส่หมวกกันน็อกกันนะครับคุณครู แล้วทำไมเขายังหัวแตกอีกล่ะครับ งั้นพวกเรามาดูคลิปข่าวเมื่อกี้อีกรอบดีไหม เอาล่ะนักเรียน พวกเราลองสังเกตให้ดีๆนะ คนซ้อนมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกก็จริง แต่มีอะไรผิดสังเกตไหม นี่ไงจ๊ะ คนซ้อนไม่ได้ใช้สายรัดคาง พอโดนชน หมวกก็เลยกระเด็นหลุดออกไปยังไงล่ะ การสวมหมวกอย่างไม่ถูกวิธี ไม่ใช้สายรัดคาง ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ได้รับบาดเจ็บนะ
แล้วเราต้องใส่หมวกยังไงล่ะครับ ถึงจะปลอดภัย
ไหน ตุ่นน้อย ไปเอาหมวกกันน็อกมาสิ เอาล่ะ นักเรียนดูนะ การใส่หมวกแบบที่ตุ่นน้อยใส่ โอกาสที่หมวกจะหลุดออกจากศีรษะมีมาก เพราะสายรัดคางหลวม แต่ถ้าเราดึงสายรัดให้แนบกับคางแบบนี้ หมวกก็จะอยู่กับเราตลอดเวลา ไม่หลุดออกจากศีรษะ แล้วก็จะช่วยป้องกันไม่ให้หัวของพวกเราแตกยังไงล่ะจ๊ะ ถ้างั้นตุ่นน้อยก็ใส่หมวกกันน็อกแบบผิดๆมาตลอดเลยนะสิครับคุณครู ในเมื่อทุกคนรู้แล้วว่าการใส่หมวกแบบที่ถูกต้องเป็นยังไง ถ้างั้นเราไปเอาหมวกกันน็อกมาทดลองใส่กันไหมจ๊ะ สุดท้ายนี้พี่ตุ่นขอฝากน้องๆไว้ว่าซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งนะครับผม
เอาละค่ะ ดูในการ์ตูนกันมาแล้วคราวนี้มาดูการสาธิตสดๆ จากตุ่นน้อยกันเลยนะคะ
ได้เลยครับ ก่อนอื่นตุ่นน้อยขอรบกวนพี่ดารินและพี่นิตยา มาช่วยตุ่นน้อยช่วยสาธิตนะครับ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาเลือกขนาดของหมวกกันน็อกให้พอดีกับขนาดของศีรษะนะครับ
ถ้าอย่างนั้นลองดูนะคะว่า อันนี้จะพอดีไหมเดี๋ยวพี่ลองใส่ให้นะคะ
โอ้ โอ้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 ย
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเหรอ มันเล็กเกินไปค่ะนี่ใส่ไม่ได้นะคะ
เจ็บ
อ๋อเดี๋ยวต้องลองใบนี้บ้างนะคะ
อึ๊บ
ปึ๊บ สบายตัวขึ้นไหมคะตุ่นน้อย
ดีเลยครับ
แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าหมวกใบนี้พอดีกับตุ่นน้อยล่ะคะ
ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆลองผลักหมวกไปทางด้านหน้าและด้านหลังถ้าหมวกเลื่อนขึ้นไปจนถึงกลางศีรษะหรือว่ามากกว่านั้นแสดงว่าหมวกกันน็อกหลวมนะครับควรเปลี่ยนขนาดของหมวกใหม่ให้พอดีกับศีรษะนะครับ
แสดงว่าพอดีแล้วใช่ไหมคะตุ่นน้อย
ใช่แล้วครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะหมวกใบนี้เราก็ยังมีอยู่แล้วก็ยังมีอีกหลายใบนะคะคุณนิตยา
โอ้อย่างนี้ก็ต้องแจกให้น้องๆที่กำลังรับชมอยู่เลยนะคะแต่ว่าต้องตอบคำถามกับตุ่นน้อยก่อนเรามีแจก5ใบต่อ1สัปดาห์ค่ะ
ใช่แล้วครับคำถามประจำวันนี้ตุ่นน้อยอยากให้เพื่อนๆส่งภาพหมวกกันน็อกในดวงใจของเพื่อนๆมาทางรายการครับ
ค่ะอยากได้แบบไหนก็เขียนวาดภาพเข้ามาหรือว่าจะถ่ายรูปก็ได้แล้วโพสต์ใน Facebook Fanpage ของรายการรู้สู้ภัยพิบัติหรือว่าจะส่งมาเป็นคลิปก็ได้เหมือนกันนะคะภาพหรือคลิปที่ถูกใจพวกเรามากที่สุดเราก็จะมอบหมวกให้น้องๆไปส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยทีเดียวค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการในวันนี้แล้วนะคะหากน้องๆสนใจก็ติดตามรับชมกันได้ทุกสัปดาห์เพราะว่าเราจะแจกหมวกแบบนี้ละค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันดารินคุณนิตยาและตุ่นน้อยลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ